ภัทราวดีศรีไตรรัตน์หรือภัทราวดีมีชูธนผู้โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานทั้งในบทบาทนักแสดงภาพยนตร์ละครโทรทัศน์และละครเวที อีกทั้งยังเป็นครูสอนศิลปะการแสดงและยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงละครภัทราวดีเธียเตอร์ ภัทราวดีได้รับการยกย่องจากผู้คนในแวดวงบันเทิงและรู้จักในชื่อครูเล็กเป็นบุตรสาวของสะอาดมีชูธนอดีตอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกับคุณหญิงสุภัทราสิงหลกะผู้ก่อตั้งเรือด่วนเจ้าพระยาครูเล็กเติบโตแถวซอยวัดระฆังเคยศึกษาที่โรงเรียนราชินีเป็นคนที่ชอบร้องชอบรำละครตั้งแต่เด็กพออายุได้12ปีได้มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศอังกฤษจากนั้นก็เดินทางไปที่อเมริกาเพื่อศึกษาทางด้านการแสดงหลังจากจบการศึกษาที่สหรัฐอเมริกาได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยร่วมแสดงนำในเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณซึ่งครูเล็กได้รับรางวัลตุ๊กตาทองจากภาพยนตร์เรื่องนี้จากนั้นจึงได้แสดงภาพยนตร์และละครมาตลอดโดยใช้ชื่อในวงการว่าภัทราวดีศรีไตรรัตน์ซึ่งก็ประสบความสำเร็จและใช้ชื่อนี้มาตลอดบนถนนสายบันเทิงนอกจากเป็นนักแสดงแล้วครูเล็กยังผันตัวมาเป็นผู้สร้างละครโทรทัศน์ผู้กำกับการแสดงและร่วมแสดงละครโทรทัศน์เป็นตอนสั้นๆให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆและเป็นที่ปรึกษาจัดตั้งมนเทียนทองเธียเตอร์จนได้ก่อตั้งคณะภัทราวดีเธียเตอร์แอนด์แดนซ์คอมพานีในปีพ.ศ. 2530 ปัจจุบันภัทราวดีมีชูธนเป็นผู้อำนวยการและครูสอนการแสดงของโรงละครภัทราวดีเธียเตอร์และยังสละเวลาไปสอนพิเศษและบรรยายวิชาศิลปะการแสดงที่โรงเรียนภัทราวดีมัธยมศึกษาหัวหิน ซึ่งครูเล็กเป็นผู้ก่อตั้งบนที่ดินอันเป็นมรดกของครอบครัวในปีพ.ศ. 2557 ครูเล็กภัทราวดีมีชูธนได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง